วิธีการเติมเงินมือถือสำหรับเครือข่าย AIS ทำในมือถือได้เลยครับเพื่อนๆ ทำไงไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะ ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป My AIS ตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้รอสักครู่ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาดูที่คำว่าเติมเงินตรงนี้เด้อกดเข้ามาได้เลยครับ พอเข้ามาสู่หน้านี้แล้วเราอยากจะเติมเข้าไปกี่บาทก็มาเลือกเอาได้เลยนะครับ เติมได้ต่ำสุดที่ สิบ บาทนะ เราก็กดคำว่าเติมเงินแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่อย่าลืมว่าสำหรับใครที่เจอปัญหาจ่ายแพงแต่เน็ตช้าครูอิ๊ดดี้แนะนำโปรนี้เลย เน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว สามสิบ เมกโทรฟรีทุกเครือข่าย เริ่มต้นแค่เดือนละ สองร้อย กว่าบาท เป็นซิมแบบเติมเงิน เดือนแรกเล่นฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์สามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองได้สำหรับใครที่สนใจ ผมแปะพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะ อีกหนึ่งอย่างที่ดีมากๆเลยสำหรับ AIS คือเราสามารถเติมเงินให้คนอื่นได้ โอ้โห สุดยอดอีหลีอ่ะมาดูตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าเติมเงินให้หมายเลขอื่นๆตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมายเลขเข้าไป และก็เลือกจำนวนตัวเลข และก็กดคำว่าเติมเงิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยง่ายอีหลี เพื่อนๆทุกคนก็ลองไปทำดูนะ ทำแล้วติดขัดปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อ เดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจเน็ตไม่ลด speed เน็ตไม่จำกัดกดในตะกร้าได้เลยนะครับ